สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นการอัพปานแท้นะครับ สำหรับเซิร์ฟเวอร์เนี่ยเพิ่งปิดปรับปรุงไปแล้วก็เปิดมานะสำหรับอาทิตย์นี้เนี่ยเปิดปรับปรุงแป๊บเดียวนะก็คือประมาณ1ชั่วโมงเนี่ยก็เปิดแล้วนะครับก็ปิดตอนบ่าย2เนาะแล้วก็เปิดตอนบ่าย3นั่นเองครับก็สำหรับปราณนะเมื่อสักครู่นี้ผมได้ไปอัพตัวละครในส่วนของ 175% ของ ID ผมนะได้ 88 เลเวลนะแต่ว่าผมคิดว่าของคุณอาร์ตนี่น่าจะไปถึง100นะผมว่านะ สำหรับในส่วนของค่าพลังรวมนะตอนนี้ของคุณอาร์ตเนี่ยก็คืออยู่ใน279 ล้านนะครับในส่วนตรงนี้นะแล้วก็ในส่วนของคานาโอะผมอยากให้ดูคานาโอะนะตอนนี้นี่คือค่าพลังเนี่ย2,100,000นะครับประมาณนี้นะเดี๋ยวมาดูกันครับว่าถ้าหากว่าเราอัพปานแล้วเนี่ยค่าพลังในส่วนนี้จะเพิ่มขึ้นเท่าไหร่นะครับแล้วก็เลือดประมาณ10 ล้านใช่ไหมแล้วความเร็วเนี่ยก็ประมาณ1,600นะครับ71นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวมาดูกันครับว่าในส่วนนี้เนี่ยนะ พลังจะเพิ่มขึ้นประมาณไหนครับถ้าอัพปานไปนะก็คือให้ดูคานาโอะไว้แต่ว่า ส่วนพลังปานเนี่ยมันจะอัพตามสายนะมันจะพวกไฟน้ำหรือว่าลมนะเดี๋ยวมาดูกันครับในส่วนนี้นะก็เราก็จะดูในส่วนตรง อารมณ์หายใจนะก็จะมีในส่วนของตรงนี้ ในส่วนของไฟเนี่ยอาจจะมีในส่วนของฮันจูโร่นะแล้วก็จะมีในส่วนของอาคาสะไฟนะแล้วก็มิสริแนวหน้านะครับแล้วก็ส่วนในน้ำเนี่ยก็จะมีในส่วนของ เกียวเมนะครับแล้วก็คานาโอะนะครับแล้วก็ชินาบุแล้วก็ โอบาไนนะฮะแล้วก็ปีศาจเนี่ยก็จะมีในส่วนของเรนโกคุนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของโดมะ เทนงูนะครับแล้วก็อาคาสะนะปีศาจนั่นเองนะครับแล้วก็ในส่วนของธาตุลมนะก็จะมีในส่วนซาเนมินะแล้วก็เซนิสึนะแล้วก็จะมีในส่วนของมูจิโร่นะครับแล้วก็เทงเงินเสียงนะครับเรามาดูครับแล้วก็ในส่วนของคำอธิบายนะครับก็จะมีในส่วนว่าเมื่ออัปเกรดนักดาบ SSR คุณจะได้รับแต้มลมหายใจนะฮะตัวละคร SSR เนี่ยแต่ละตัวได้รับเฉพาะตัวละครที่มีระดับดาวสูงสุดเท่านั้นนะครับการอัปเดตของตัวละครไม่เหมือนกันหลายตัวจะไม่นับนะฮะแล้วก็2เมื่อถึงแต้มที่เพียงพอลมหายใจจะอัปเกรดลมหายใจได้นะซึ่งจะช่วยเพิ่มพลังให้กับนักดาบทุกคนที่ครอบครองมันนะและ3นะเมื่อถึงระดับหนึ่งนะทักษะพิเศษจะถูกปลดล็อกนะซึ่งประกอบด้วย2ประเภทก็คือการใช้งานแล้วก็ passive นะครับทักษะ passive เนี่ยจะเพิ่มพลังให้กับ ตัวละครทุกตัวที่ครอบครองมันโดยตรงนะในขณะที่ทักษะ Active เนี่ยจะเปิดใช้งานในโหมด Play Game นะโหมดสมดุลเนี่ยผมก็ไม่แน่ใจอะไรนะแล้วก็ในเวลาเดียวกันเนี่ยคุณสามารถสวมทักษะ Artifact 1 ทักษะและ Passive 1 ทักษะเท่านั้นนะครับแล้วก็เมื่อเป็นนักดาบท่านผู้ชมมันจะไม่ลดระดับลมหายใจแต่จะลดแต้มลมหายใจทั้งหมดนะก็หมายความว่า ยิ่งเพื่อนๆนะเหมือนกับมีตัว SSR แล้วก็อัพระดับดาวมากเท่าไหร่นะก็จะมีแต้มในส่วนอัปเกรดตรงนี้นะพึ่งไปนะแล้วส่วนทักษะการใช้งานเนี่ยก็คือจะใช้งานตอนที่เรา เข้าสู่โหมดการเหมือนกับโหมดด่านนะเราก็จะมีการใช้งานได้ครับก็จะมีในส่วนของถ้าหากเราอัพระดับทักษะหายใจ50นะเลเวล50เนี่ยก็จะมีในส่วนลมหายใจหินนะครับเมื่อเริ่มการต่อสู้ทีมทั้งหมดจะได้รับการป้องกันเพิ่มขึ้น 100% นะฮะแล้วก็ลมหายใจสายฟ้านะครับก็คือให้เราเลือก3อันเนี้ยเมื่อเริ่มต่อสู้เนี่ยทีมทั้งหมดได้รับความเร็วเพิ่มขึ้นนะ100นะเป็นเวลา1 turn นะผมว่าโอเคนะสำหรับ100เป็นเวลา1 turn เนี่ยคือเราจะได้ตีก่อนนะตีก่อนแน่ๆนะก็ได้เปรียบนะแล้วก็อันที่3เนี่ยลมหายใจหมอกนะเมื่อเริ่มต่อสู้เราจะทีมทั้งหมดเนี่ยจะได้รับพลังงานเริ่มต้นเพิ่มขึ้นที่ 5% นั่นหมายความว่าเราสามารถใช้ไม้ตายได้เลยนะถึงแม้ว่าจะถูกลดจากทามโยะเอยหรือซานามิเอยเนี่ยก็มีโอกาสนะก็สามารถมีโอกาสมากขึ้นมากๆนะที่จะสามารถใช้ ท่าไม้ตายได้นะครับแล้วก็ถ้าหากว่าเราอัพเลเวล100เนี่ยก็จะมีหนึ่งในส่วนลมหายใจหินเนี่ยเมื่อรอบเลขคี่เนี่ยสร้างโล่เท่ากับ 25% นะของพลังชีวิตสูงสุดของพันธมิตรทั้งหมดเป็นเวลา1 turn นะโอเคเลยนะแล้วก็ลมหายใจสายฟ้านะครับเมื่อเริ่มการต่อสู้เนี่ยลดพลังโจมตีศัตรู3ตัวที่มีพลังโจมตีสูงสุด 35% เป็นเวลา3 turn อันนี้ก็ดีนะเหมือนกับพลังโจมตีของตัวละครจะลดลงนะของฝ่ายตรงข้ามนะมันดียังไงครับสมมุติถ้าหากว่าเราโดนในส่วนของท้าย turn นะของซาเดมิเอยหรือว่าเรนปีศาจเอยเนี่ยเหมือนกับ damage มันรุนแรงใช้ก็ลดไปแล้วทำให้ ในส่วนของ damage ท้าย turn นี่นะครับลดลงไปเยอะนะครับแล้วก็อันสุดท้ายคือลมหายใจหมอกนะเมื่อเริ่ม เลขคู่นะฟื้นฟูพลังงาน15นะก็คือเหมือนกับ ใช้ท่าไม่ตายได้อีกนะเลขคู่นะฮะแล้วก็ทักษะลมหายใจนะเลเวล150นะครับก็จะเป็นลมหายใจหินนะครับเริ่มการต่อสู้ทีทั้งหมดได้รับพลังโจมตีเพิ่มขึ้น 30% นะแล้วเจาะเกราะเพิ่มขึ้นอีก 50% นะนี่เหมาะอะไรฮะก็คือถ้าคานาโอะนะตีได้นะใน turn แรกนะโหจุกๆเลยนะ จุกๆจริงๆนะแล้วก็ ลมหายใจสายฟ้านะเมื่อเริ่มการต่อสู้ทีมทั้งหมดจะได้รับความเร็วเพิ่มขึ้นนะ75% นะ75 75 75 75 หน่วย 75 หน่วยและต้านทานเพิ่มขึ้นนะเพิ่มทานต้านทานเพิ่มขึ้นนะเหมือนกับกันในส่วนของ stun หรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับแล้วก็ลมหายใจหมอกนะเมื่อเริ่ม turn ที่5นะครับทีมทั้งหมดจะได้รับพลังเพิ่มขึ้นนะ 35% นะแล้วพลังชีวิตเพิ่มขึ้น 35% นะเริ่มที่5นะไม่รู้ว่าเราจะตายก่อนหรือเปล่าที่จะถึงรอบที่5นะก็ถ้าเป็นทีมแบบ เดี๋ยวนี้เนี่ยนะผมบอกให้เลยนะมัน 2-3 turn ก็น่าจะเกลี้ยงหมดแล้วนะฮะ มาดูอันสุดท้ายนะก็คือ200นะ200เรื่อง200นะก็คือผมว่าสูงสุดของการอัพปราณแท้แล้วนะก็คือลมหายใจหินเนี่ยเมื่อเริ่มเลขคู่เนี่ยมีโอกาส 75% ครับในการลบเอฟเฟกต์ควบคุมแบบสุ่มนะสำหรับทีมทั้งหมดนะ อ๋อเลขคู่เนี่ยก็มีโอกาสที่อย่างเช่นโดนแช่แข็งเนี่ยอาจจะโดนไม่โดนแช่แข็งนะแต่ว่าหนึ่งคนนะหนึ่งรายการหนึ่งรายการนะอย่างเช่นโดนแช่แข็งเนี่ยก็โดนเนี่ยผมว่าอันนี้มันดีนะเหมือนลมหายใจอย่างเช่นว่าเหมือนโดนแช่แข็งเนี่ยก็จะโดนเหมือนกับเขาเรียก 75% ในการลบเอฟเฟกต์นะผมว่าก็ดีนะก็ดีนะอันนี้นะแล้วก็ลมหายใจสายฟ้านะเมื่อเริ่มเลขคี่มีโอกาส135และ 5%เนี่ยทำให้ศัตรู1อ๋อ1ตัว2ตัว3ตัวเนี่ยติด stun เป็น เวลา1 turn นะเลขคู่มีโอกาส1ตัว2ตัว3 6ตัวนะ6ตัวมีโอกาสน้อยมากใน 5%นะแต่ว่ารู้สึกว่า1ตัวเนี่ยจะโดนแน่ๆนะโดนแน่ๆนะโดนแน่ๆ1ตัวนะก็ได้เปรียบนะได้เปรียบในส่วนของลมหายใจสายฟ้านะครับแล้วก็นะในส่วนของนะ ลมหายใจหมอกนะเมื่อเริ่ม turn แต่ละรอบนะเพิ่มความเสียหายศักดิ์สิทธิ์ทั้งทีมนะ 20% จนจบการต่อสู้นะโอ้โหนะฮะก็ดีนะในส่วนนี้นะก็ในส่วนของทักษะการต่อสู้นะอันนี้มันก็มีประมาณนี้นะแล้วก็ ทักษะติดตัวนะมีอะไรบ้างนะถ้าหากว่าเพื่อนๆเลเวล 25 นะก็จะเพิ่มการป้องกัน 15% นะครับแล้วก็ลมหายใจลมนะก็เพิ่มพลังชีวิต 15% นะแล้วก็ลมหายใจแห่งเปลวไฟเนี่ยก็เพิ่มพลังโจมตี 10% นะครับมาดูในส่วนของเลเวล 75 นะครับก็ลมหายใจน้ำเนี่ยจะเพิ่มการเจาะเกราะ 25% นะครับลมหายใจลมเนี่ยเพิ่มความเสียหายทักษะ 50% เนี่ยนะผมบอกได้เลยนะคานาโอะถ้าได้ในส่วนของเพิ่มทักษะ50% เนี่ยผมว่าจุกๆเลยนะ <laughs> ทีมต่อสู้คือน่าจะล้มเลยในหน้านะแล้วก็ลมหายใจเปลวเพลิงนะนี่เหมาะสำหรับอาซามิกับในส่วนของเรนโกคุปีศาจนะก็เพิ่มความเสียหายต่อเนื่องดอท 20% นะโอ้โหนะ จุกๆดีมากนะดีมากเลยนะสำหรับปานแท้นะปานแท้ช่วยให้ ในส่วนของ ตัวละครนะดีขึ้นเรื่อยๆนะแต่ว่านะ สำหรับเขาเรียกอะไรอ่ะเหมือนกับ ID แบบเพิ่งเล่นนะน่าจะยังไม่ถึงระดับ 75 แน่ๆนะแต่ว่า 75 โอเคเลยนะแล้วมาดูระดับต่อไปนะระดับ เลเวลนะที่ 125 นะครับก็ลมหายใจน้ำนะก็เพิ่มลดความเสียหายต่อเนื่องนะ 35% นะนะก็โอเคนะความเสียหายต่อเนื่องนี่คือผมประมาณว่าอะไรนะ ดอทหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะแล้วก็ลมหายใจลมนะก็เพิ่มการลดความเสียหาย critical อีก 50% นะก็คือ critical จะถูกลดนะลดลง 50% นะแล้วก็ลมหายใจเปลวเพลิงนะนี่น่าสนใจนะเพราะว่าทำให้เราเหมือนกับถึกขึ้นนะเพิ่มความเพิ่มต้านทานการเจาะเกราะ 35% นะเอามาดูในส่วนของทักษะสุดท้ายคือเลเวล 175 นะก็คือลมหายใจน้ำนะเพิ่มความต้านทาน 15% นะครับลมหายใจลมเนี่ยนะก็คือเพิ่มความต้านทาน 25% นะแล้วก็ลมหายใจเปลวเพลิงนะเพิ่มลดความเสียหาย 20% นะแต่ผมไม่มองในส่วนตรงนี้นะผมมองตรงนี้นะเนี่ยอันเนี้ย75นะผมคิดว่า75เนี่ยก็ดีนะดีสำหรับตัว damage นะผมว่าดีนะ ดีกว่าเลเวลสูงๆอีกมันอยู่ตรงนี้นะก็สามารถที่จะเขาเรียกนะ อัพระดับมาถึงตรงนี้ได้นะสำหรับ ผู้เล่นเก่าๆนะฮะก็เลือกเอานะว่าจะตีแรงหรือว่าจะท้าย turn แรงนะครับในส่วนนี้อ่ะเรามาดูของ ID ของคุณอาร์ตนิดนึงนะว่าเลเวลจะไปถึงเท่าไหร่เนี่ยซึ่ง ID ของผมเนี่ยคือ 88 นะผมคิดว่าคุณอาร์ตเนี่ยน่าจะไปถึง 100 นะแล้วก็จะได้ในส่วนของนี่ฮะพลังโจมตีนะของคานาโอะดูสิครับโอ้โหนะก็ ไปเรื่อยๆ นะผมว่ามัน นะ แต่สำหรับสายฆาตกรเนี่ยนะจะได้พลังโจมตีเยอะมากๆเลยเห็นไหมเยอะกว่าเพื่อนเลยนะแล้วลองมาในส่วนของ นักล่านะนักล่าก็จะได้ ลองลงมานะครับแล้วก็ถัดมาก็กัปตันนะแล้วก็ลองมาคือสนับสนุนนะแล้วก็แนวหน้านะได้น้อยที่สุดนะแต่แนวหน้าเนี่ยผมบอกได้เลยนะ ไอ้ตรงนี้เนี่ยแนวหน้าเนี่ยนะเลือดอะนะ SP เยอะที่สุดนะครับแล้วก็กัปตันเนี่ยไม่ใช่ก็ในส่วนของสนับสนุนก็นั่นมานี่มันขึ้นมาแล้วก็คือเลเวล25เนี่ยมันก็จะขึ้นทักษะมาให้เราดูนะในส่วนนี้แต่ผมก็กดเรื่อยๆกดเรื่อยๆก่อนนะในส่วนนี้ก็นะลองลงมาเนี่ยเลือดมาลองมาก็คือในส่วนของกัปตันนะครับแล้วก็เรียงลงมาก็คือ นักล่านะครับแล้วก็ SP น้อยที่สุดก็คือในส่วนของ ฆาตกรนะฮะนะฮะก็สมเหตุสมผลนะ ก็สลับกันนะก็คืออันไหนโจมตีก็จะได้เลือดน้อยนะอันไหนที่เลือดน้อยไอ้โจมตีน้อยก็จะได้เลือดเยอะนะแต่ว่าเหมาะสมเหตุสมผลนะนี่ขึ้นมาอีกแล้วนะ50นะ โอ้ก็นะผมคิดว่านะสำหรับ ID ของคุณอาร์เนี่ยน่าจะไปไกลนะเดี๋ยวผมไม่ตีในส่วนของ เขาเรียกนะ บอสนะบอสปีศาจอีกอันนึงนะผมเหลืออีกอันนึงเก็บไว้ดีนะผมใช้ไม่หมดนะสูงสุดตอนนั้นคือเท่าไหร่ฮะคือ8,600นะ8,600 ล้าน8,600 ล้านนะ8,600 ล้านนะ ครับแล้วก็ในส่วนของ เดี๋ยวไปตีในส่วนของเสาหลักนิดนึงนะ ฮะตรงนี้นะครับ นี่ฮะ ไปเรื่อยนะไปเรื่อยครับ โอ้นะฮะผมบอกแล้วว่ามันเลยผมไปนะของคุณอาร์ตนะระดับเป็นเลยผมไปนะ น่าจะถึง100แล้วมั้งเนี่ยนะเพราะว่าคุณอาร์ตทำตัวระดับ13ดาวเนี่ยประมาณ10ตัวได้แล้วนะโอ้ประมาณ97นะเกือบร้อยเกือบร้อยก็ถือว่านะผมก็เล็งไว้ประมาณนี้นะโอเคครับก็ ผมจะเลือกนะในสำหรับอันนี้คือเป็น ถ้าหากว่าตีบอสเนี่ยผมคิดว่านี่สำหรับอันนี้น่าจะดีกว่านะเกรดถ้าไม่ตายนะแล้วก็ในส่วนของพาสเนี่ยผมจะเลือกนะในส่วนของความเสียหายทักษะนั่นเองนะให้คานาโอะไปเต็มๆเลยนะฮะโอเคเรามากลับมาดูนะเนี่ยดูสิครับจาก279ล้านนะเป็น500ล้านแล้วเพื่อดูโหเยอะมากเกือบครึ่งนะเกือบเท่าตัวเลยเกือบเท่าตัวนะเกือบเท่าตัวเลยครับสำหรับอันนี้นะแล้วมาดู พระเอกก็ไม่ใช่ต้องเป็นนางเอกของเรานะดูสิครับเลือดก็เป็น11ล้านนะครับแล้วก็ในส่วนของพลังโจมตีเนี่ยก็เป็นนะ2 ล้าน 2 ล้าน 2นะจาก2ล้าน1เนอะ2ล้าน1นะเพิ่มมาประมาณสัก 70,000นะเป็น 70,000 ประมาณนี้นะครับเรามาดูในส่วนของการตีบอสนะเมื่อกี้เราตีบอสไปได้ประมาณแค่นะ ตรงนี้เนี่ยนะ ประมาณ8,600 ล้านนะเรามาดูในครั้งนี้ครับถ้าเราเพิ่มทักษะไปนะผมคิดว่าหมื่นล้านก็มาแล้วนะหมื่นล้านคงมานะหมื่นล้านคงมาแล้วนะครับ แต่ว่าถ้าเราต้องการที่จะเพิ่มดอทนะขอให้กับซานามิกับในส่วนของเรนโงคุเนี่ยก็อาจจะต้องเป็นดอทนะแต่ว่าผมเน้นในส่วนของคานาโอะนิดนึงนะว่าคานาโอะเนี่ยจะมีการโจมตีที่รุนแรงแค่ไหนนะเอามาดูว่ากดโจมตีนะว่าแรงโจมตีเท่าไหร่นะ ผมว่าหมื่นนะผมว่าหมื่นได้นะผมว่านะ นะฮะผมว่าแล้วมันคือหมื่นกว่านะหมื่นกว่าเพราะว่าคานาโอะเนี่ยจะตีได้รุนแรงมากๆเลยครับก็คือพลังรุนแรงจริงๆนะสำหรับคานาโอะนะเนี่ยทะลุไป 6,000 ล้านตัวเดียว 6,000 ล้านตัวเดียวนะโอ้โหจุกๆไปเลยนะครับในส่วนของคานาโอะนะ นะสำหรับคานาโอะเนี่ยผมจะพลาดไม่ได้เลยนะครับสำหรับการตีบอสเสาหลักนะก่อนที่จากลาเรื่องเกี่ยวกับการอัพปานแท้ไปนะก็คือคานาโอะเนี่ยนะผมมาตีเจ้านายเลยเจ้านะฮะในส่วนนี้นะก็คานาโอะเนี่ยก็ เดี๋ยวผมจะทำแบบกิกกี้นะกิกกี้ทำให้ในส่วนของคานาโอะตีแรงขึ้นนะก็คืออัพ100ทั้งอีกเท่านะอีก4ตัวใช่กิกกี้นะกิกกี้นะนะฮะ กิกกี้สาย นี่เอากิกกี้มาตัวนี้มานะกิกกี้นะ ให้100ให้เลเวล100นะกิกกี้ เนี่ยเดี๋ยวอัพกิกกี้ไปอีก4ตัวนะครับ อุ้ยไม่ได้ด้วยเนี่ย มันต้องอัพระดับเนาะกิกกี้นะ ลืมไปมันต้อง5เลเวล5อัพ5ดาวเนาะถึงเลเวล100โอเคกิกกี้ ไปกันต่อครับกิกกี้ตัวที่1มาแล้วนะ แล้วก็ กิกกี้ตัวที่2นะตัวนี้นี่ ผมจะเน้นธาตุน้ำนะให้มันเพิ่มในส่วนของอะไรฮะธาตุน้ำกับปีศาจนะเพื่อที่จะเหมือนกับเพิ่มพลังนะให้เต็มที่นะครับ 25% มั้งพลังโจมตี 25% นะทำให้คานาโอะเนี่ยตีแรงขึ้นนะครับผมคิดว่านะก็คือตีเสาหลักครั้งนี้เนี่ยน่าจะประมาณสัก 1,000 ล้านนะ 1,000 ล้านได้นะผมว่านะสำหรับคานาโอะนะ เดี๋ยวอัพอีกตัวนึงนะ อัพกิกกี้อีกตัวนึงแต่ว่าจริงๆอาสานี้มันไม่ได้กิกกี้นะถ้าอัพดีๆนะครับ100นะโอเค แล้วก็อีกตัวหนึ่งผมหาก่อน นี่ตัวนี้นะ เป็นในส่วนของดาคินะดาคิผมขาวนะ ก็ไม่กิกกี้เหมือนกันนะก็ damage รุนแรงนะครับ ครบแล้วนะครับในส่วนนี้เรามาดูกันครับว่า ตีบอสลุยเนี่ยจะได้เท่าไหร่นะครับ นี่ฮะก็คือเนี่ยพลังเนี่ยนี้ก็จะได้ 25% ในการโจมตีนะโอเคผมลองเลยได้กันนะว่าเป็นเท่าไหร่นะผมว่าคิดว่าน่าจะได้พันล้านนะพันล้านนะ ทำไมมันถึงน้อยจังนะเดี๋ยวไม่เป็นไรครับเดี๋ยวว่าอีกทีนะ จริงๆมันควรจะแรงใช่ไหมนะเดี๋ยวค่อยว่าทีมัน300ล้านเองอะนะน้อยมากน้อยมากนะอ่ะเรามาดูในส่วนของนี่ก่อนนะมา test damage นิดนึงนะสำหรับคานาโอะนะสำหรับคานาโอะเนี่ยตอนแรกเนี่ยเราตีไปถึง 1,100 ล้านเนาะแล้วก็ 1,200 ถึง 1,200 ล้านนะถ้าหากมีปานแล้วคานาโอะจะเท่าไหร่มาดูกันเลยครับ นะฮะ 2,000 นะ โอ้โห 2,300 ล้านเพื่อนๆอุ้ย มันอะไรนะ มันเพิ่มอะไรได้ขนาดนี้นะมันเพิ่มมา 1,000 ล้านนะ 1,100 ล้านเลยนะครับ โอ้โหนะอุ้ยมันแกว่งนะมันแกว่งนะแต่ว่าอุ้ยเมื่อกี้นี้คือ 2,300 ล้านเพื่อนๆอุ้ย แรงจริงแรงจริงแรงจริงนะ นี่ฮะ ประมาณ1,600 ถึง 2,300 ล้าน อุ้ยสุดยอดสุดยอดนะโอเคครับก็ขอจบนะสำหรับการ สำหรับเรื่องปานแท้นะปานแท้ตรงลมหายใจกำเนิดตรงส่วนนี้นะลมหายใจกำเนิดหรือปานแท้นั่นเองนะก็นะ ใช้ได้นะคือแบบเพิ่มขึ้นมาทำให้ ตัวละครของเราเนี่ยหรือทีมของเราเนี่ยตีได้แรงยิ่งขึ้นนะก็สำหรับ EP นี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ